สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยให้คุณเต็มกว่าทั้งความคุ้มครองและใจ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Mango Time ค่ะ ตอนนี้ 11 นาฬิกานะคะ อยู่กับกระแตทิวาพรเทศทิศค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกเป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ ของหนุ่มคนนี้สำหรับฮิวเฮฟเนอร์ที่ต้องเรียกว่าเป็นหนุ่มใหญ่แล้วก็ใหญ่มากๆด้วยนะคะ เพราะเขามีอายุมากถึง 84 ปีแล้วค่ะ แต่ที่เรียกว่าหนุ่มในตอนแรกเนี่ย เพราะเขาได้เจ้าสาวนะคะ เป็นสาวสวยเซ็กซี่รุ่นหลานเลยค่ะ
ในข้อความที่เฮฟเนอร์ทวีตเมื่อวันคริสต์มาส เฮฟเนอร์บอกว่าเขาได้ให้แหวนกับเพื่อนสาววัย 24 ปีของเขา คริสตัลแฮร์ริส ซึ่งเป็นนางแบบให้กับนิตยสารเพลย์บอยมาแล้ว ในการทวิตครั้งต่อมา เจ้าพ่อเพลย์บอยก็ได้ขยายความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยยอมรับว่าแหวนที่เขาให้กับแฮร์ริสนั้นคือแหวนหมั้นค่ะ เฮฟเนอร์ก่อตั้งนิตยสารเพลย์บอยในปี 1953 หรือว่าพ.ศ. 2496 ในขณะที่แฮร์ริสได้เป็น Playmate of the Month หรือนางแบบเด่นประจำเดือนของฉบับเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้เฮฟเนอร์เคยแต่งงานมาแล้ว2ครั้ง คือกับไมเรตวิลเลียมในปี 1949 หรือพ.ศ. 2492 และคิมเบอร์ลี่คอนราดในปี 1989 หรือว่าพ.ศ. 2532 ค่ะ ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา เขามีความสัมพันธ์กับนางแบบระดับเพลย์เมทมาแล้วหลายสิบนาง แต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เฮฟเนอร์กับแฮร์ริสตกเป็นข่าวว่ากลายมาเป็นคนพิเศษของกันและกัน เฮฟเนอร์ยังทวิตด้วยว่าเมื่อเขาให้แหวนหมั้นแก่คริสตัล เธอถึงกับต่อมน้ำตาแตก ซึ่งสำหรับในความทรงจำของเขาแล้ว นี่คือคริสต์มาสสุดสัปดาห์ที่เขามีความสุขที่สุดค่ะ ในส่วนความรู้สึกของคริสตัลแฮร์ริสนั้น เฮฟเนอร์ทวิตไว้ว่านี่คือคริสต์มาสที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคู่บ่าวสาวคู่ใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าอายุอานามเนี่ยห่างกันหลายสิบปี งานนี้หนุ่มๆหลายคนบ่นเสียดายอยากเป็นเจ้าพ่อเพลย์บอยกันเป็นแถวค่ะเอาละค่ะเราไปต่อเนื่องกับเรื่องราวของผู้พิการนะคะที่มีความสามารถพิเศษสำหรับหลิวเหวยนะคะซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะพิการตั้งแต่ยังเด็กค่ะแต่เขานะคะก็คว้ารางวัลชนะเลิศค่ะจากการประกวด China's Got Talent และล่าสุดก็ได้ไปเปิดการแสดงนะคะความสามารถที่เกาะฮ่องกงค่ะ
ในคอนเสิร์ตนี้หลิวเหวยได้ร้องเพลง You Are Beautiful ของเจมส์ บรันที่ทำให้เขาชนะเลิศในรายการ China's Got Talent นับเป็นครั้งแรกของหลิววัย 23 ปี ที่มาเปิดการแสดงคอนเสิร์ตที่เกาะฮ่องกง ท่ามกลางเด็กๆ และผู้ปกครองนับร้อย ที่มาฟังดนตรีของเขาในห้างสรรพสินค้าค่ะ หลิวซึ่งเป็นชาวปักกิ่งโดยกำเนิดบอกว่าเพลง You Are Beautiful นี้ถือว่าเป็นครูของเขาและเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเล่นเปียโน ซึ่งในตอนนี้เขากำลังคิดถึงเรื่องของการแต่งเพลงด้วย ทั้งนี้หลังจากที่เขาชนะเลิศรายการ China's Got Talent หลิวก็ได้รับเชิญให้ไปโชว์ทักษะดนตรีในงานคอนเสิร์ตของโจลินชายหรือไช่อี้หลินที่เกาะไต้หวัน รวมทั้งได้รับโอกาสให้เซ็นสัญญาออกผลงานเพลงด้วย หลิวถูกไฟฟ้าช็อตระหว่างการเล่นซ่อนหากับเพื่อนขณะอายุ 10 ขวบเท่านั้นทำให้แพทย์ต้องผ่าตัดแขนสองข้างออกไป นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาต้องพึ่งพาเท้าทั้งสองข้างในการทำกิจกรรมประจำวัน ตั้งแต่รับประทานอาหาร แต่งตัว แปรงฟัน และเล่นคอมพิวเตอร์ค่ะ จนเมื่ออายุ 18 ปีหลิวก็ตัดสินใจทำตามความฝันของตนเองในการเป็นศิลปินอาชีพ เขาฝึกหัดและพัฒนาเทคนิคการบรรเลงเปียโนด้วยนิ้วเท้า โดยที่ไม่มีใครสอนเขา สำหรับรายการ China's Got Talent เป็นรายการรายสัปดาห์ เริ่มออกอากาศทางช่อง Dragon TV ในเดือนกรกฎาคม และเป็นแฟรนไชส์ในรายการ Got Talent ของไซมอนคาวผู้บริหารบริษัทบันเทิงในอังกฤษ ซึ่งในตอนนี้มีรายการของ Got Talent ออกอากาศไปกว่า 30 ประเทศทั่วโลก ส่วนของประเทศไทยเองจะเริ่มต้นในปีหน้าค่ะ
อีกไม่นานก็จะได้เห็นโฉมหน้ากันแล้วนะคะ ว่าผู้ที่จะมาอวดโฉมแสดงความสามารถกับรายการ Thailand Got Talent นะคะหรือว่ารายการเรียลิตี้โชว์การประกวดต่างๆ ในเวอร์ชั่นคนไทยจะมีใครบ้าง แล้วก็จะมีเพชรเม็ดงามๆแบบหลิวเว่ยอยู่หรือเปล่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องไปพักกันก่อนค่ะ กลับมาเจอกับ Mango Time ได้ใหม่ 13 นาฬิกาค่ะ